สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำข้าวเหนียวปิ้ง มีมัน ก็มีข้าวเหนียว เดี๋ยวมาทำกันนะทุกคน หายไปนาน อืม ได้มาแล้ว ข้าวเหนียว กับ มัน เดี๋ยวมา ทำข้าวเหนียวปิ้งกัน นี่ก็ใส่กะทิแล้วก็ข้าวเหนียวที่นึ่งสุก แล้วก็ใส่น้ำตาล ลงไปนิดหน่อยแม่บ้านไม่เอาหวานเยอะ แล้วก็ปิดแก๊สเลยนะทุกคนให้ ให้มันเย็น ให้ข้าวเหนียวมันดูดซึมกะทิ แล้วเราค่อยเอามาห่อกัน มาดูกัน ว่าจะกรอบไหม 好了，不要拍了啊！看好不好吃？อร่อยไหมเอ่ยชิมดูสิ
我不想录镜头。
感觉怎么样？
嗯，
感觉怎么样？
很好吃啊。
好吃哦。
应该
吃啊。
不要，
好像没有拍你。
等你拍完我再吃。
我没有拍你啊。
我知道啊，我等你拍完再吃。
怎样？好吃，อร่อย我吃一口，ชิมเลย
边边有点硬掉。
嗯，那个我放下面比较硬，太烫吧。嗯，ข้าวเหนียวปิ้งอร่อย แต่ว่ามันไม่ไม่หอมเท่าใช้ใบตองนะ วัตถุดิบไม่มี ก็เลยต้องใช้กระดาษ ใช้กระดาษนี้ใช้สำหรับไมโครเวฟนะคน อืมมันใส่กะทิไปกระป๋องหนึ่งน้ำตาลไปนิดหน่อย ทานด้วยกันทุกคน ฝากติดตามช่อง Mai in Taipei ด้วยนะคะ อืมอืมอร่อย